มาเตโอ โควาซิช เอ็นโกโล กองเต้ เบนชิเวล แล้วก็เทเวอร์ชโลบาเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บแล้วก็จะไม่สามารถลงสนามได้ในเกมกับเวสต์แฮมผมคิดว่าเขาสามารถเล่นวิงแบ็กได้นะครับโดยเฉพาะในเกมที่เราต้องการครองบอลเยอะๆเพราะเขาเก่งมากในการเติมเข้ากรอบเขตโทษ
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับผมปาล์มสามบาทห้าบาทครับจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีรวมไปถึงถ้ามีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาผมก็จะมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเป็นประจำแบบนี้ในช่วงของ Blues Today นะครับก่อนที่จะไปติดตามการแถลงข่าวของโทมัสทูเคิลแล้วก็ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเอาไว้ด้วยนะครับก็จะได้เป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานนะครับแล้วก็ขอบคุณก่อนเลยฮะสปอนเซอร์ใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับช่วงปลายปีแบบนี้ Suzuki มีโปรโมชั่น Mega Deal ครับใครมองรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ Swift Ertiga Celerio หรือ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ตอนนี้กำลังมีเรียกว่า งาน Motor Expo นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีก็ไปดูกันได้ครับแล้วก็เผื่อจะได้โปรโมชั่นพิเศษกลับมาด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่ทำให้เราสดชื่นตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีครับก็คือสิงห์เลมอนโซดาและก็สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแนะนำให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้ครับจะได้ดูฟุตบอลกันแบบเรียกว่ายาวๆกัน เก้าสิบ นาทีบางคนนี่ดูกันถึงเช้าก็ดื่มเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดาไปด้วยก็ยิ่งดีนะฮะแล้วก็ฝากด้วยนะครับใครที่อยากติดตามข่าวสารของเชลซีหรือว่ากิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจไปกดไลค์เพจสิงห์ World of Football นะครับที่แน่ๆเนี่ยในเดือนหนึ่งเนี่ยจะมีรายการสิงห์ World of Football Guru Live สองครั้งนะครับใครอยากติดตามสถานการณ์หลังเกมหรือว่าเรื่องราวอื่นๆที่เรามาอัปเดตกันประจำอย่าลืมไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football ด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยเป็น match day นะครับเชลซีมีโปรแกรมลงสนามนะครับในการไปเยือนเวสต์แฮมที่ลอนดอนสเตเดียมจะเตะกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเพราะฉะนั้นไม่ดึกมากเรื่องของหลังเกมก็คงจะได้เรียกว่าเต็มๆกันหน่อยก็เดี๋ยวติดตามแล้วกันรวมถึงคลิปวิเคราะห์เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้หลังจากจบ ในส่วนของ Blues Today แล้วกันนะครับช่วง หลังจากนี้เดี๋ยวจัดให้นะฮะสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์เกมสำคัญนะครับเป็นลอนดอน ดาร์บี้แมตช์ด้วยถ้าเชลซีชนะช่วงหัวค่ำนะเราจะเป็นจ่าฝูงไปอย่างน้อยอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นครับมาดูข่าวสารวันนี้ที่ผมนำมาฝากดีกว่านะครับเรื่องแรกก็ แถลงความพร้อมเมื่อวานนี้ตอนช่วงสองทุ่มครึ่งโดยโทมัสทูเคิลครับ หลักๆคือมาเตโอโควาซิช เอ็นโกโลกองเต้ เบนชิเวล แล้วก็เทรเวอร์ชโลบาเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บแล้วก็จะไม่สามารถลงสนามได้ในเกมกับเวสต์แฮมส่วนริสเจมส์จอร์จินโญ่แล้วก็ติโมแวร์เนอร์เนี่ยฟิตพร้อมลงสนามนะฮะซึ่งโอ้โหพอเห็นจอร์จินโญ่กลับมานี่หลายคนน่าจะดีใจเพราะว่านัดที่แล้วโอ้เจอซาวีเกส เล่นกับรูเบนลอฟตัสชีกนี่เกือบเสร็จวัตฟอร์ดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเชื่อว่าจอร์จินโญ่ได้เล่นแน่นอนครับอีกคนนึงเนี่ยต้องดูว่าจะเป็นลอฟตัสชีกเล่นไหมหรือว่าจะเป็นรอสบัคลีย์หรือว่าจะเป็นซาอูซึ่งเป็นปัญหาที่ผมเชื่อว่าทางโทมัสทูเคิลปวดหัวแน่นอนนะครับส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บของเทรโวชาโลบาเนี่ยผลสแกนใน โก ดอท คอม ก็รายงานว่าดูมาแล้วเป็นในทิศทางที่ดีครับไม่ไม่ได้เจ็บหนักซึ่งทางอดัมนิวสันนะครับก็ไป ขยายความมาบอกว่า มีรายงานตรงกันครับว่าเทรโวชาโลบาเนี่ย ที่บอกว่ามีผลสแกนออกมาในทิศทางเป็นในทางเชิงบวกเนี่ยนะฮะจะพักแข้งแค่ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เท่านั้นหลังจากผลสแกนออกมาเนี่ยไม่ได้ร้ายแรงเหมือนอย่างที่กังวลในตอนแรกนะครับเพราะว่าแฮมสตริงเนี่ยบอกตรงครับส่วนใหญ่บางคนเป็นเดือนที่เห็นได้ง่ายครับเนี่ยฮะมาเตโอโควาซิชยังไม่ comeback กลับมานะครับขณะที่ โก ดอท คอม รายงานเรื่องของมาเตโอโควาซิชว่าใกล้จะกลับมาจากอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงแล้วเหมือนกันแต่ยังไม่สามารถเร่งให้นักเตะกลับมาซ้อมได้เร็วกว่าที่คาดการกันไว้คงประคบประหงมเต็มที่จริงเชลซีนี่ขาดโควาซิชมาเป็นเดือนแล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาแสดงเห็นว่าถ้าแฮมสตริงเล่นบ่อยๆแล้วก็แบบมีอาการบาดเจ็บจนหนักเนี่ยก็อาจจะต้องพักแบบนี้ครับแต่ยังโชคดีนะในเคสของชาโลบาแค่ สองถึงสาม สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับขณะเดียวกันครับ ทางโทมัสทูเคิลให้สัมภาษณ์พูดถึงซาวีเกส ว่าอย่างไรกันบ้างเพราะช่วงหลังฟอร์มแย่จริงฮะเขาบอกว่าผมคิดว่าเขาสามารถเล่นวิงแบ็กได้นะครับโดยเฉพาะในเกมที่เราต้องการครองบอลเยอะๆเพราะเขาเก่งมากในการเติมเข้ากรอบเขตโทษเราเคยทดลองใช้สูตรนี้แล้วครับในสนามซ้อมเราก็เลยมั่นใจว่าเขาสามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้แน่ๆบางทีเราอาจจะลองใช้ในเกมหน้าเลยก็ได้นะครับโอ้โหพอพูดอย่างนี้นี่เสียวแวบเลยเพราะว่าแมตช์ล่าสุดนี่มาร์กอส อลองโซเล่นไปแล้วแล้วมันเล่นติดๆกันคงไม่ไหวผมเชื่อว่ามีโอกาสครับที่ซาอูจะได้เล่นวิงแบ็กซ้ายแต่อย่าลืมว่าตรงนั้นเนี่ยทางอัสเปริเวต้าเคยโดนโยกไปเล่นแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งคาร์ลอสซอนโอดอยก็เคยเล่นแล้วผมผมมองว่าซาอูอาจจะได้เล่นแต่ว่าคงไม่ใช่ตัวเลือกแรกนะฮะขณะเดียวกันซาอูเกสที่โชว์ฟอร์มไม่ออกในเกมกับวัตฟอร์ดเนี่ยทางอดัมนิวสันของฟุตบอลลอนดอนก็ให้ทัศนะว่าซาอูเนี่ยย้ายหนีแอตมาดริดเพราะไม่อยากลงเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กแต่ใครจะไปเชื่อว่าวินาทีนี้ตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายคือหนทางเดียวที่ซาอูจะกอบกู้สถานการณ์ของตัวเองในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับก็อาจจะต้องเล่นถ้าอยากเล่นน่ะ นะฮะหรือมีโอกาสในการลงเล่นอยากได้สัญญาถาวรบางทีตำแหน่งตรงนี้ซาอูอาจจะต้องเล่นเหมือนกันนะครับขณะที่ ทางราฟ รังนิกครับที่เพิ่งถูกแต่งตั้งเป็นกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พูดถึงตอนที่เชลซีเนี่ยเคยพยายามดึงตัวเข้าไปคุมทีมครับเขาบอกว่าตอนที่เชลซีติดต่อเข้ามาเนี่ย เชลซียื่นข้อเสนอให้ตัวเขาคุมทีมแค่สี่เดือนและไม่มีออปชั่นระยะยาวอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นก็ไม่แปลกใจนะครับที่ราฟ รังนิกจะปฏิเสธข้อเสนอไปขณะเดียวกันครับทูเคิลพูดถึงข้อเสนอที่เชลซีตอนที่ เชลซียื่นให้กับเขาเนี่ยนะครับเขาบอกตอนแรกเนี่ยผมก็กังวลนะครับคิดในใจว่าอะไรนะครับแค่สัญญาสิบแปดเดือนเท่านั้นเองแต่หลังจากนั้นเนี่ยจากแค่นาทีเดียวผมคิดได้ว่าเฮ้ยถึงแม้จะเป็นสัญญา เอ่อจะยื่นสัญญาสี่ปีครึ่งสุดท้ายผมก็อาจโดนไล่ออกได้อยู่ดีนะครับแหมก็ถือว่าพูดดีนะสำหรับทางโทมัสทูเคิลเพราะว่าเขาก็คงรู้บุคลิกของเชลซีครับต่อให้ได้สัญญาสี่ปีห้าปีนะฮะอยู่กับเชลซีนี่บางคนหกเดือนก็ไปได้นะครับปีครึ่งก็ไปได้เพราะฉะนั้นทูเคิลก็คง รู้กับบุคลิกเป็นอย่างดีนะฮะของทางเชลซีนะครับขณะเดียวกันมีข่าวว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์และก็เมสันเมาส์มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกหลังจากการประเมินคะแนนโดย WhoScored โดยรูดิเกอร์เนี่ยมีคะแนนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดแปดเก้า ขณะที่เมสันเมาส์สูงถึง แปดจุดสองสี่ นะครับส่วนเรื่องของตลาดซื้อขายเนี่ยทาง Daily Telegraph สื่อระดับท็อปของเอ่อแฟนเชลซีเลยนะครับก็มีรายงานว่าดีแคนไรซ์ไม่ใช่เป้าหมายตัวเลือก เอ่อเพียงเป้าหมายเดียวของเชลซีนะครับเพราะว่าเชลซีเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับออเรเลียงชัวเมนี่ของโมนาโกด้วยขณะเดียวกันครับเทเลกราฟก็รายงานว่าบิลลี่กิลมอร์แล้วก็คอนอร์กาลาเกอร์เนี่ยยังเชื่อว่าทั้งสองคนน่าจะยังมีอนาคตที่สดใสกับทีมเหมือนกันนะครับขณะเดียวกันนะฮะเมื่อพูดถึงเกมที่เจอกับเวสต์แฮมเนี่ยทางเดวิดมอยส์ให้สัมภาษณ์ครับเขาบอกว่าปีก่อนเราโชคไม่ดีที่เก็บแต้มไม่ได้ในการเจอกับเชลซีแต่เราไม่ควร จะพูดเล่นไปเพราะว่าพวกเขาคือทีมระดับท็อปของโลกนะครับขณะที่ ทางทูเคิลให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมครับเรื่องการเจอกับเวสต์แฮมเขาบอกว่าพวกเขากำลังต่อสู้เพื่ออันดับในการไปเล่นฟุตบอลยุโรปแล้วก็เป็นทีมที่ดีมากๆแล้วก็มีโค้ชที่เก่งมากเวสต์แฮมเล่นได้ดุดันและแข็งแกร่งพวกเขาแน่วแน่ในสไตล์ของตัวเองและมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับขณะที่นักเตะคนหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับแล้วก็แฟนเชลซีหลายคนชื่นชอบนั่นก็คือเคิร์ตซูมาออกมาให้สัมภาษณ์ในเว็บไซต์ของสโมสรเกี่ยวกับการเจอเชลซีนะฮะเขาบอกว่ามันเกมที่พิเศษมากเพราะผมเคยอยู่เชลซีมาหลายปีแต่มันก็เป็นแค่ฟุตบอลอีกนัดหนึ่งซึ่งเหมือนทุกเกมที่ผมอยากจะเอาชนะให้ได้นะผมอยากเอาชนะเชลซีครับเหมือนกับที่ผมอยากเอาชนะทีมอื่นในทุกทีมผมคือผู้เล่นของเวสต์แฮมแล้วและผมดีใจมากๆที่ได้ลงเล่นให้กับทีมนี้เกมนี้จะเป็นเกมที่ยากเพราะเชลซีเป็นทีมที่แข็งแกร่งและพวกเราก็มีจุดแข็งที่จะทำอันตรายพวกเขาได้เช่นกันนะฮะอันนี้เคิร์ตซูมาออกมาให้สัมภาษณ์ซึ่งได้ลงเล่นตัวจริงแน่นอนฮะสำหรับทางเคิร์ตซูมาขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของฮาคิมซีเยกครับพูดถึงอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่นะครับเขาบอกว่าตัวเขารู้สึก ค่อนข้างอิสระเคลื่อนที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรู้สึก fresh สดชื่นมากๆแล้วก็ฟิตแบบเต็มที่เต็มถังแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับทางฮาคิมซีเยกนี่คืออีกจุดหนึ่งครับที่ทำให้ซีเยกฟอร์มไม่ดีนะฮะเราเคยพูดถึงแล้วว่าซีเยกก็เจ็บไหล่ในเกมกับ บี อาร์ แอล ในฟุตบอลซูเปอร์คัพแล้วก็ ไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้เขาบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็คิดว่าน่าจะเล่นได้แบบดีขึ้นในมุมผมนะการเคลื่อนที่ทีไหล่เนี่ยบางทีวิ่งแล้วแค่สะบัดนิดหน่อยมันก็เจ็บแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าซีเอ็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่เชลซีมีโปรแกรมแบบนี้ฮะแน่นแบบนี้เนี่ยแนะนำว่าตอนนี้ใครเจ็บหรือใครที่ไม่สมบูรณ์กลับมาให้ได้เยอะที่สุดมี line up มีตัวเลือกให้ได้เยอะที่สุดจะสำคัญกับทีมมากๆนะครับขณะเดียวกันนะครับก็มีเรื่องของเอ่อเชลซีเพิ่มเติมจาก โก ดอท คอม รายงานว่าเชลซีสนใจจะดึงตัวมาควินยอสมาร่วมทีมนะหากเสียรูดิเกอร์และคริสเตนเซนออกไปแบบฟรีๆใน ช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ว่าข่าวก่อนหน้านี้มีรายงานว่าทางเปเชต้องการจะต่อสัญญากับมาควินยอสก็ไม่ใช่เอ่อเรียกว่าง่ายๆนะครับในการดึงมาควินยอสแล้วผมมองว่าโอกาสยากมากๆเพราะเขาเป็นนักเตะอนาคตของเปเชนะครับดูแล้วมาควินยอส คิมเปมเบ้พวกนี้ฮาคิมี่เนี่ยพวกนี้อนาคตของเปเชดูแล้วโอกาสยากนะครับถามว่าสื่อมาจากโกจากนิซ่าคิเซล่าเนี่ยเชื่อถือได้ครับแต่ ในส่วนของความเชื่อถือก็ส่วนหนึ่งส่วนความเป็นไปได้ก็ส่วนหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเชลซีเนี่ย ต่อให้ยื่นหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยผมเชื่อว่าเปเชก็คงยากในการปล่อยมาควินยอสนะครับขณะเดียวกันฝั่งของเดอะซันมั่งครับรายงานว่าซาอูเนี่ยเริ่มที่จะเหลืออดกับการเป็นตัวสำรองในทีมเชลซีแล้วต้องการการเปลี่ยนแปลงให้เร็วที่สุดปัญหาคือนะเขาลงเล่นให้กับทีมในยุโรปไปแล้วสองทีมในซีซั่นนี้แปลว่าถ้าเกิดจะย้ายออกจากทีมอื่นในยุโรปต้องรอจนกว่าจะจบซีซั่นเท่านั้นนะครับเพราะว่าตามกฎเนี่ยการยืมตัวหรือว่าการย้ายทีมเนี่ยจะเล่นในฤดูกาลหนึ่งเกินกว่าสองทีมไม่ได้เพราะฉะนั้นในเคสนี้ ก็ซาอูต้องรอนะครับอย่างเดียวในการ ที่จะย้ายช่วงซัมเมอร์นะครับการกลับแอตเลติโกมาดริดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับแอตมาดริดไม่ดึงแน่นอนนะฮะขณะที่เดลิเมลครับรายงานว่าอาร์เซนอลครับต้องการดึงตัวโดมินิกคาเวิร์ตเลวินไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าเพื่อทดแทนอเล็กซองลากาเซตที่ย้ายไปจะย้ายไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์แล้วก็มีรายงานว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะย้ายไปคุมแมนทางนิวยอร์กซิตี้ขออภัยนะฮะหลังจากจะหมดสัญญากับซิตี้ในปี สองพันยี่สิบสาม ก็นิวยอร์กซิตี้ก็เป็นทีมในเครือของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละก็แกอาจจะอยากไปใช้ชีวิตในสหรัฐอเมริกาก็ได้นะครับเพราะแกคุมแมนซิตี้มาสักพักแล้วนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่ผมนำมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังนะครับใครมีความเห็นอย่างไรกับ squad เชลซีที่ตอนนี้ตัวเจ็บเริ่มเยอะแล้วนะครับแล้วก็มีข่าวเรื่องของดีแคนไรซ์ที่ไม่ใช่แค่คนเดียวนะที่เชลซีเล็งก็อาจจะมีชัวเมนี่ด้วยในแฟนในความเห็นของแฟนเชลซีคิดว่าใครเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะฮะเดี๋ยวผมจะลงคลิปวิเคราะห์ก่อนเกมที่เชลซีไปเยือนเวสต์แฮมยังไงฝากทุกท่านไปติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทไว้ด้วยนะครับ วันนี้ Blues Today หมดเวลาแล้วครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ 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 แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ Blue Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุกรู